เห็นเลซินล้นแล้วเจ็บปวดทำไมอ่ะทุกคนแบบทุกคนไม่มีเหรอ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ เจ็บปวดล้นร้อยหกสิบ ทนไม่ได้อ๋อ แล้วมีอีกนะมีที่มันให้กด แล้วมีอันเนี้ย เนี่ย กดอีกก็จะเป็น นี่เรามีสองร้อยแปดสิบแล้ว <laughs> เรามีสองร้อยแปดสิบแล้วอย่างเยอะ ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่ากดเลยเหรอทำไมอ่ะ ว้ายอู้ตายแล้วตายแล้ว
任せてください。騎士の風格に気をつけます。
สวัสดีนะใครที่มาใหม่ก็สวัสดีนะอ้ามันอยู่มันน้ำไม่ได้อยู่มันน้ำไม่ได้
は
อ้า
盤石な足場を失うことで
เบาเบา อ่า เอ้า
力を失うだろう。
<laughs> จมน้ำตายไม่ <laughs> นี่ลูก นี่ลูก นี่ลูกจมน้ำตาย กูต้องมาตีใหม่เลยอ่ะ
故郷からの刺客か、それとも警策の水を犯す者か。
โอ้ย อยู่นิ่งๆให้ตีก่อนดิ อยู่เฉยๆดิตีไม่ถูกนะโอ้ยอยู่เฉยๆได้ไหมล่ะ
綺麗にしませんと。
อย่าวิ่งเยอะได้ไหมน้ำตามไม่ทันแล้ว ไอ้น้องให้ตีก่อน โอ้ยตียากจังเลย อยู่เฉยๆนี่ อยู่เฉยๆตีไม่ถูก อยู่เฉยๆใช้ตัวน้ำแข็งเหรอไม่เอา ที่ต้องเอามาเพราะว่าจะเอานีลุกเป็น damage
いかようにもなれる。それが水の力。
แล้ววันนี้ไว้ตีตัวนก ตัวนกมาทีไรสู้ไม่ได้ทุกทีเลยตีไม่โดนอ่ะ อันนี้ทำไมแบบนี้ไม่มีนกเลยอ่ะไอ้นกอ้วนวาย
外に出ると
เอาตาย
疲れちゃう。
<laughs> ความหวัง ความหวังของทีม นี่เอามาตีตัวนกที่มันบินอยู่บนฟ้าเอ้า แล้วไม่มีตัวชุบด้วย ความหวังของทีม ความหวังของทีมได้ไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาไม่ได้เอาชุบมา
岩の
<laughs> ชุบไม่ได้อ่ะตายแล้วทำไงดีอ่ะ แย่แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ คือถ้าเราไม่ขยับ เขาก็จะไม่ขยับเหรอนี่คือถ้าเราไม่ขยับเขาก็จะไม่ขยับเหรอ <laughs> ถ้าเดินวนรอบนึงเขาจะขยับไหม ว้ายได้มาไม่ตีไง มันตีแล้วมันตีไม่หยุดเลย ใจเย็นดีพ่อหนุ่ม ไอ้เบาเบาเบา ใจเย็นไอ้หนู เด็กแว้นมาอีกแล้วได้ยินเสียงเด็กแว้นไหม ทุกคนได้อ้าย ไม่ได้ยินนู้ใช่หรอ ไมค์นี่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอได้ยินเอาเชื่อได้ไหมเนี่ย แต่เสียงก็ควรจะเบาลงบางคนก็อาจจะได้ยินบางคนอาจจะไม่ได้ยินละมั้งเอ้า <laughs> บ้า แย่แล้ว กดออกมาทำไมอ่ะ เราไม่ได้ไม่ได้เอาของเลย ไม่ได้เอาของเลยกดออกมาทำไมอ่ะ
行くぞ。
มันต้องให้ทีมใหม่แล้วอ่ะก็ไม่ได้เอาของเลยอ่ะ เราลืมอ่ะ
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。
เราลืมอ่ะ ไม่ได้เอาของเลยอ่ะตีกันมาโมโหแล้วนะ
投降も一つの選択だよ。
ทุกคนก็น่าจะเคยพลาดกันบ้างแล้วนะ ไม่นะไม่เคยเห็นใครพลาดใช่หรอ โอ้ยมันต้องมีคนพลาดบ้างแหละ
静養など無能。
นี่นี่ออกห่างๆเลยเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดอีก นี่มันคอนเทนต์ <laughs> ไปทำ quest อันนี้ สิบอันเหรอเรามีถึงหรือเปล่าเนี่ย นี่ เขาเอาสิบอันน่ะ ไปหาที่ไหนได้บ้างอะ ไอ้นี่ไงได้แล้วหนึ่งอันนี่ไงได้แล้วหนึ่งอัน จะไม่ยอมไปซื้อ จะเก็บเอาเอ้ยได้แล้วพอดีเรียบร้อย เย่มาแล้วข้ามาส่งแล้ว
お前って本当にせ
สิบอันพอดีหมดหมดแล้ว ต่อไป เอาน้องจะเอาอะไรเดี๋ยวนะ มันต้องซื้อแล้วแหละน้องเอาข้าวเหมือนกันนะจะไม่ยอมไปซื้อ จะไม่ยอมไปซื้อ เราไม่มีสักอันเลยอ่ะโอเคซื้อก็ได้ ซื้อก็ได้